สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับอาร์มซ่า Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ รีวิวบ้านที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ก็คือที่ผมบอกว่าผมจะสร้างบ้านสวนนะครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หกพฤษภาคม หกสาม นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผมครับผม บ้านหลังนี้ก็เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ ตัวนี้งบก็อยู่เกือบเกือบแสนครับ ซื้อของอย่างเดียวนะครับ ค่าแรงไม่ได้ค่าแรงไม่ได้เสีย เพราะว่าพ่อตาผมทำคนเดียวนะครับ ก็เป็นบานกระจกนะครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะครับผม ฝ้าด้านบนก็ยังไม่ได้ตีนะครับ แล้วก็กระเบื้องก็ปูได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ค่อยๆทำไปครับ เรางบน้อยนะครับ ต้นทุนน้อยเราก็ค่อยๆทำขยับขยายไปครับ ชุดหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบสปอตไลท์เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่ครับแผง แผงอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจครับว่ากี่วัตต์นะครับ แต่ซื้อมาในราคาหลอดละ สองร้อยกว่าบาทใน Lazada นะครับ แล้วก็จะมีหลอดในครับ หลอดใน หลอดในจะอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ เป็นหลอด ยี่สิบห้า วัตต์ หลอดนี้ซื้อที่ Global House ครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวพามาดูแผงครับ นี่ครับแผงนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ของหลอดสปอตไลท์ข้างในนะครับ เป็นหลอด ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดูสวนมะละกอนะครับ นี่ครับ แล้วก็ระบบน้ำผมก็แก้ไขมาแล้วครับ เป็น อ่า หัว แบบหัวใหญ่นะครับ หมุนรอบตัวเองสามร้อยหกสิบองศานะครับ มะละกอก็จะตายแล้วครับนี่ ขาดน้ำครับ บางท่านอาจจะถามว่า สงสัยนะครับว่ามะละกอสองปีทำไมได้แค่นี้ครับต้องบอกก่อนว่าชุดแรกที่ผมทำ เมื่อปีที่แล้วครับ มันได้ตายนะครับเพราะว่าเกิด ปีที่แล้วเกิดพายุนะครับพายุที่น้ำท่วมนะครับ พายุโมดุลนะครับ ทำให้น้ำท่วมบริเวณนี้ครับ รากเน่าตายหมดนะครับ ผมก็ได้ปลูกใหม่ครับชุดนี้ปลูกใหม่ ไถยกร่องแล้วก็ปลูกใหม่ครับ ชุดนี้ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสอง นะครับ วันนี้ก็ หก พฤษภาคม หกสาม ก็หกเดือนกว่าครับเกือบเกือบเจ็ดเดือนนะครับ ซึ่งมัน ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ผลนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นดินทรายครับ ดินทรายมันไม่มีแร่ธาตุนะครับ ก็เลย ทำให้มะละกอไม่โต ถามว่าเรื่องปุ๋ยครับ พ่อตาผม ซื้อปุ๋ยขี้วัว ครับขี้วัวปุ๋ยคอกมามาลงเยอะนะครับมาลงเยอะมากเลย มันก็ได้แค่นี้ครับ แล้วก็เอายูเรีย ยูเรียมา ใส่เฉพาะต้นนะครับ บำรุงต้น ก็ไม่โตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับส่วนพริก พริกที่เห็นนี่ก็เริ่มจะตายครับ ซึ่งน้ำไม่พอนะครับ พอผมมาทำระบบหัวใหญ่นะครับมันให้น้ำเยอะทีเนี้ย แหล่งน้ำเราไม่เพียงพอนะครับ น้ำจาก บ่อบาดาลตรงนี้นะครับก็ น้อยนะครับ ลองสูบสูบขึ้นมาแล้วนะครับมัน น้ำมันไหลมารวมไม่ทันนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ น้ำข้างล่างน่าจะยังไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ใช้น้ำในสระอยู่นะครับ ตรงนี้ก็บางที ผมก็ไดน้ำขึ้นมานะครับสูบน้ำขึ้นมาใส่โอ่งแล้วก็ เอาบัวนะครับตัก รดนะครับ ตักรด เดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่า น้ำมันน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายปั๊มมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ย้ายปั๊มมาไว้นี่แล้วนะครับ นี่ครับ ลงไปอันนี้ผมต่อ ต่อไปเพื่อที่จะไป ลด ดับเตาถ่านนะครับพอดี ถ่านมัน ตอนแรกคิดว่าดับแล้วมันมันไม่ดับนะครับ นี่ครับน้ำก็จะ ตรงนี้ครับ ก็คือน้ำตรงนี้ออกมานี่นะครับลงมานี่ลงมาท่อนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะไหลฝังฝังใต้พื้นไปครับ ก็จะไปทะลุ นะครับนี่ก็จะเข้าแอร์เวย์แล้วก็เข้า ท่อเมนนะครับ นี่ผมจะพามาดูน้ำครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำกับข้าวนะครับ ก็จะมีเตามีอะไรนะครับมีที่วาง โคกวางอะไรครับ ก็แบบธรรมชาติครับ นี่ครับ เมื่อวานก็เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ ตัดหญ้าตามนี้ครับยุงมันเยอะครับ นะครับน้ำเหลือน้อยมากเลยนะครับ ซึ่งไม่เพียงพอนะครับ ตอนนี้ก็เดือนพฤษภาแล้วฝนก็ยังไม่ตก เลยนะครับอากาศร้อนมากครับกลางวัน กลางคืนก็ร้อนครับ กลางวันวัดได้ประมาณ เกือบสี่สิบองศาครับ สามแปด สามเก้า สี่สิบอยู่ประมาณนี้ครับ น้ำก็น้อยครับ ผม คิดว่า ผมอยากจะขุดลงไปอีกนะครับ ลงไปให้ลึกเลยแล้วก็จะเจาะสะดือนะครับทำเป็นธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิด ก็คือขุด ให้ถึงดินดานหรือว่าชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำใต้ดินเนี่ยซึมออกมานะครับเวลาฝนตก ก็จะ ฝนก็จะ เติมลงไปนะครับเติมไปใต้ดินเพื่อให้น้ำไม่เค็มนะครับ แต่ตอนนี้งบยังไม่มีครับต้องรองบก่อนครับ แล้วก็จะทำแท้งครับ ตอนนี้ฟตาเข้ามานะครับ ก็จะทำแท้งทำแท้งไว้ตรงนี้นะครับ อนาคตจะทำเป็น โซลาร์เซลล์ครับสูบน้ำขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยนะครับใช้ในบ้านด้วยใช้ใน เกษตรด้วยนะครับอาจจะทำระบบน้ำหยดนะครับ แต่ตอนนี้ก็รองบนะครับรองบก่อน ครับผมก็ในอนาคตนะครับ ผมก็จะ ขุดสระให้ลึกลงนะครับ เพื่อทำเป็นธนาคารน้ำใต้ดิน แบบเปิดนะครับ ก็คือขุด ให้เลยชั้นดินเหนียวลงไปทะลุถึงดินดานครับหรือที่เขาเรียกว่า ชั้นดินหินอุ้มน้ำนะครับ เพื่อที่จะเวลาฝนตกมานะครับหน้าฝนก็จะเอาน้ำฝนครับ ลงไปเติมน้ำใต้ดินครับเพื่อ เก็บกักไว้นะครับ ใช้ในยาม ที่เรา ยามที่มันแล้งครับนะครับ แล้วก็วิธีนี้ก็จะทำให้ น้ำ บาดาลหรือว่าน้ำใต้ดินครับที่มันเป็นน้ำเค็มครับ มันจะได้เป็นน้ำกร่อย ครับเป็นอ่าไม่ใช่เป็นน้ำจืดนะครับให้น้ำบาดาลจากน้ำเค็มเป็นน้ำจืด ก็จะทำทั้ง แบบเปิดแล้วก็แบบปิดนะครับเป็นธนาคารน้ำใต้ดิน แต่ตอนนี้ก็ต้องรองบครับเพราะว่า เงินไม่มีนะครับช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับแย่ๆอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่ ปัจจุบันใช้รถไถนะครับรถไถสูบ มันก็สิ้นเปลืองน้ำมันครับอนาคตผมจะ ใช้เป็นมอเตอร์ ดี ซี วัตเลท ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับกับแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คือจะ ยิงตรง จากแผง เข้ามาที่มอเตอร์เลยนะครับเวลามีแดด ก็ปั๊มเวลาแดดอ่อนไม่มีแดดก็ไม่ปั๊มนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าขุดสระนะครับผมก็จะใช้ ปั๊มไดโว นะครับไดโว ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ ไดน้ำนะครับขึ้นแท้ง ผมจะทำแท้งไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะทำแท้งไว้ตรงนี้นะครับเป็นแท้งพันหนึ่งพันลิตรนะครับ เพื่อที่จะส่งน้ำเข้าไป ในสวนนะครับ ที่ผมก็จะปลูก ปลูกหลายๆอย่างครับเป็นเกษตรผสมผสานครับ แล้วก็จะใช้ในในตัวบ้านด้วยนะครับ นี่ครับจะใช้ในเป็นประปาบ้านด้วยแล้วก็ใช้ใน ในสวนด้วยนะครับก็จะแยก แยกท่อออกนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ที่เห็นก็เกือบจะตายหมดแล้วนะครับ พริกอะไรก็จะตายแล้วครับ ตรงนี้ผมก็ ปลูกมะพร้าวน้ำหอม นะครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้ สี่ต้นนะครับซื้อมาสี่ต้น ตอนแรกที่เอามามันมาทิ้งไว้หลายวันครับใบมันก็เหี่ยว พอมาลงดินก็รู้สึกว่าใบมันเริ่มเริ่มบานนะครับ นี่ครับตอนแรกใบมันจะ ใบมันจะยังไม่บานนะพอลงพอลงดินแล้วใบมันบานแล้วก็รู้สึกว่า ลำต้นใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ลงดินได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ก็ระยะห่างก็ปลูกห่างกันหกเมตรนะครับ อ่าปลูกแล้วก็หัน ให้มันเอนไปทางทิศตะวันออกนะครับเพื่อให้ใบมันได้ สังเคราะห์แสงในตอนเช้าครับตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ครับ ส่วนสองต้นนี้ก็ พ่อตาผมแกบอกว่าตัดยอดนะครับเพราะว่ายอดยอดมัน แห้งแล้วครับยอดมัน เหลืองแล้วนะครับแกบอกให้ตัดยอด ให้มันโป่งใหม่นะครับตอนแรก ต้นนี้ครับมัน ตัวนี้มันคลอนมากเลยครับมันมันหลวมนะครับพอลงดินแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะครับ แน่นขึ้น ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ตัดตัดยอดนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะโป่งไหมนะครับ พ่อตาผมบอกให้ให้ตัดออกนะครับ นี่ครับ เขียวนะครับแล้วก็แน่น แน่นขึ้นครับ ครับผมก็ ตรงนี้ผมก็ ลงมะนาวไว้ครับ เดี๋ยวตรงนู้นครับ ข้างบนนู้นครับ ผมได้สั่งกิ่งตอนของ ไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าไผ่ตรงลืมแล้งมายี่สิบต้นนะครับ ยี่สิบต้นว่าจะลงข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็ถ้าถ้ามะละกอตายก็จะ ขยับ นะครับขยับลงมา ขยับปลูกปลูกลงมาครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูมะนาวครับที่ผมปลูกไว้สิบห้าต้นครับ มะนาว อากาศร้อนมากครับตอนกลางวัน นี่ครับ ไม่รู้จะรอดไหมครับ ใบเริ่มแห้งแล้วครับ ใบเริ่ม เริ่มหงิกแล้วครับเนี่ยครับ ผมปลูกระยะห่างสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ แถวละ แถวละห้าต้นครับ แถวละห้าต้น สี่แถว อ่าสามแถวครับแถวละห้าต้นสามแถวก็สิบห้าต้นครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่รดน้ำนะครับ น้ำในสระก็อย่างที่เห็นครับ มันน้อยมากๆเลยนะครับ นะครับแต่บางต้นก็ไม่เหี่ยวนะครับ บางต้นก็ไม่เหี่ยว เมื่อเช้านี้พ่อตาผมได้ ตักตักรถแล้วนะครับ ตักรถแล้ว เนี่ยครับ บางต้นก็ไม่เหี่ยวนะครับบางต้นก็เหี่ยว ก็ถือว่า กำลังกำลังสวยนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้เหี่ยว นะครับ แล้วก็มีมะกรูดสี่ต้นครับมะกรูด มะกรูดจะอยู่ทางด้านนี่ครับนี่นี่ก็มะนาวครับ นี่ครับ ก็มีมะกรูด มะกรูดก็ใบ เริ่มหงิกแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาหกโมงกว่านะครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับ ตกดินแล้วครับพระอาทิตย์ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามารอดูไฟครับ เดี๋ยวไฟก็จะติดติดเองอัตโนมัตินะครับ ครับตอนนี้ก็ไฟติดแล้วนะครับ พอเวลาฟ้ามืดปุ๊บมันจะติดเองอัตโนมัตินะครับ นะครับ ก็ ถือว่าแจ่มนะครับ สองหลอดนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่ากี่วัตต์เพราะว่าไม่ได้เขียนบอกนะครับแต่ซื้อมาในราคาหลอดละ สองร้อยกว่าบาทนะครับใน Lazada นะครับ ส่วนข้างในเป็นหลอดยี่สิบห้าวัตต์นะครับ ตัวนั้นซื้อมาพร้อมแผงครับ เป็นสปอตไลท์ ราคา หนึ่งพันสามร้อย นะครับซื้อใน Global House นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ บ้านที่ อยู่ในพื้นที่ ห่างไกลนะครับบ้านนานะครับที่มันไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ก็ตอบโจทย์ได้นะครับ ถือว่า ให้แสงสว่างได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวพาดู รอบๆครับมืดแล้วครับ ตัวนี้ก็สำหรับ พี่น้องท่านใดนะครับก็ลองซื้อมาใช้ดูครับ ที่ บ้านหรือว่าเป็นเถียงนาก็ได้นะครับที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ลองซื้อมาใช้ดูครับ ตัวนี้ก็ติด เกือบแจ้งครับถึงเกือบแจ้งนะครับถึงหมดนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามให้ ช่อง อาร์มซ่า Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ